10 นิ้วอันคุลูคิรีของผู้ข้าขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนเข้าสู่รายการตามฮอยอีสานคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องผม ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรนะครับพี่น้อง อันนี้บ่อนเกษตรผสมผสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับ ของไผหลายๆคนนะครับ ในช่วงวิกฤตโควิดจั่งซี้นะครับ งานการบ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องนะครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็เป็นป่าผักหอมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ป่าผักหอมที่มีบักพริกซ้อนนะครับ ผักหอมนี่อายุ 20 มื้อครับพี่น้อง อันนี้ตั้งชื่อให้ว่ารุ่นพายุครับ ฝนตกทุกมื้อครับ ช่วงเมืองหัน เกือบไปคือกันครับพี่น้อง รุ่นพายุนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาบักพริกซ้อนใส่นำ นี่ บักพริกก็พอดีครับ หอมลกออกแล้วนี่บักพริกก็สงามพอดี หอมรุ่นพายุนะครับ ก็มีเปื่อยอยู่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าบ่หลายปานใด ก็พอใช้ได้ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งในกล้องก็สิห่างอยู่ดอกนะครับ อันนี้หอมอายุ 20 มื้อนะครับ พี่น้องผม ผมก็เพิ่งเอาบักพริกซ้อนลงเบิ่งได้ประมาณ 6 มื้อครับ บักพริกเพิ่งปลูกได้ 6 มื้อ ต้นหอมก็สิสมบูรณ์บ่เสมอครับ เพราะว่าฝนตกใส่นะครับ นี่ ต้นก็สิบ่ส่ำกัน ปกติ 20 มื้อมันสิงามกว่านี้อยู่ครับ อันนี้ก็ฝนมาเฮ็ดนะครับ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าไคอยู่ดอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นป่าผักหอมนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อไปนะครับ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกเสียก่อน นี่ นอกจากป่าหอม ตัวนี้ก็เป็นผักกระจอนด้วยครับ แต่ว่าบ่ทันเกิดดอก เพราะว่าเพิ่งหว่านนะครับ เดี๋ยวมันเกิดสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นอกจากผักหอมก็มีผักกระจอนครับ ผักกระจอน สิพาพี่พาน้องมาอัปเดตผักคะน้าได้บาดนี้พี่น้อง ครับ ยังบ่เห็น เม็ดงอกอยู่ครับผักกระจอน หว่านมื้อ ก่อนนี่ นี่ก็เป็นผักคะน้าครับ คะน้าตัวนี้อายุได้15มื้อ 16มื้อนี้ ถืกฝนใหญ่คือกันครับ เกือบเป็นบ่ยั่ง นี่นะครับ เป็นผักคะน้านะครับ พี่น้องผม ตัวนี้เป็นผักคะน้านะครับกะสิ เป็นหย่อมแน่ครับ เพราะว่าในมันไหลครับ ฝนตกใส่ วันสิบ่ไหลก็ไหลคือเก่านะครับ นี่ก็เป็นผักคะน้า อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ถือว่าเป็นการทำงานของผมเลยครับ นี่ ผู้จัดการก็อยู่นี่ เลขาก็อยู่นี่ เฮ็ดเบิดคู่แนวครับ จัดการบ่ว่าสิเป็นหญ้ายู ผักคะน้าก็บ่ได้มีซ้ำนี่ครับ มีอีกอยู่ สองแปลง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกสองแปลงอยู่ฝั่งพู้น นะ พู้นครับพี่น้อง สองแปลงอยู่พู้นนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง อ่ะนี่นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นป่าผักคะน้านะครับ อีกคือกันครับพี่น้องผม ตัวนี้ก็สิ ความห่างความถี่ก็ อยากห่างแหน่จักหน่อยครับ ฟังทางนี้ แล้วก็สิมีหม่องที่ผมหว่าน เพื่อฝนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้ หม่องนี้ถี่ครับ จนได้สิ บ่ทนสิลกออกครับพี่น้อง ถี่แฮง นี่ครับ ถี่คักพี่น้องเอ้ย จักมันมาไหลถอนกันอิหยังอยู่นี่ เบิดฝนกะแดดครับพี่น้อง ผักจักสิเป็นจั่งใด ครับ ก็ถือว่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮ็ดสวนผู้เดียวก็ส่ำนี่ล่ะเด้อพี่น้อง มันเฮ็ดหลายก็บ่ได้ครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อหน้ามีข่าวสารดีๆนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เข้าสู่โหมดสวนนะครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ก็สิมีผักหอม ผักคะน้า แล้วก็กระจ้อนครับ บักพริกนี่อย่าฟ้าวนับครับ บ่ทันติดดินอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มื้อหน้าว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนละพี่น้อง สวัสดีครับ